เสียงสะท้อนก่อนผลักดัน Entertainment Complex กาสิโนมักถูกใช้เป็นที่ฟอกเงิน ที่ผ่านมาหนึ่งนโยบายของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรที่ถูกจับตาก็คือ นโยบายเรื่องการสร้างรายได้ใหม่ของรัฐด้วยการนำเศรษฐกิจนอกระบบภาษีและเศรษฐกิจใต้ดินเข้าสู่ระบบภาษี เพื่อนำไปจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา สาธารณสุข และสาธารณูปโภค ตลอดจนที่รัฐบาลเขียนไว้ในคำแถลงนโยบายรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภาอีกว่าจะส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือเรียกว่า Man-made Destination เช่นสวนน้ำ สวนสนุก ศูนย์การค้า สถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยว เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและเม็ดเงินมหาศาล ที่จะกระจายลงสู่ผู้ประกอบการภายในประเทศได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งนโยบาย Entertainment Complex ที่ก็คือการจะให้มีคาสิโนรวมอยู่ด้วย จริงๆ เป็นเรื่องที่รัฐบาลเพื่อไทยตั้งแต่ยุครัฐบาลของเศรษฐาทวีสิน แสดงท่าทีสนับสนุนเรื่องนี้มานานแล้ว และที่ผ่านมากระทรวงการคลังก็ได้ยกร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องเสร็จเรียบร้อย เหลือเพียงแค่หาจังหวะเหมาะในการนำเข้าครม.และส่งให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบเท่านั้น ที่ก็ต้องดูว่าเมื่อถึงเวลานั้นจะมีแรงสนับสนุนและแรงต่อต้านมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของความเห็นจากภาคส่วนด้านประชาสังคม ก็มีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้มาตลอด เพื่อให้ข้อมูลและส่งเสียงสะท้อนถึงผลดีผลเสีย หากมีการเปิดคาสิโนในประเทศไทย โดยนำเสนอผ่านข้อมูลภาพสะท้อนเรื่องของปัญหาการพนันในสังคมไทยในยุคปัจจุบัน และผลที่อาจเกิดขึ้นหากประเทศไทยเปิดให้มีคาสิโน โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบด้านสังคม ที่น่าสนใจพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงแรมแมนดารินสามย่านกรุงเทพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันจัดประชุมศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องสังคมเสี่ยงพนันเดิมพันอนาคต จะเป็นอย่างไรหากประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เพื่อเผยแพร่ความรู้และข้อค้นพบจากการวิจัยสู่สาธารณะ เปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมกับร่วมเสนอนโยบายมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลในการจัดการปัญหาการพนัน โดยเฉพาะการปกป้องกลุ่มเป้าหมายสำคัญคือเด็กและเยาวชน นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสสสกล่าวว่าเทคโนโลยีทำให้การพนันพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งเชิญชวนและกระตุ้นความสนใจให้เข้าถึงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านสื่อหลากหลายช่องทาง รวมถึงใช้อินฟลูเอนเซอร์โฆษณาชวนเล่นพนัน เช่นเสนอให้เล่นฟรี หลอกว่าไม่ใช่เกมพนัน หลอกว่าเป็นเว็บไซต์พนันถูกกฎหมาย จูงใจให้เล่นต่อเนื่องด้วยโบนัสเช็คอินรายวัน ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่หลงเข้าสู่วงการพนันออนไลน์กว่า สี่ ล้านคน พนันถ้าเล่นต่อเนื่องจะสูญเสียความสามารถในการควบคุมตนเอง แม้จะเสียพนันหรืออยากหยุดก็ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายกลายเป็นนักพนันที่เป็นปัญหา ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรง และอาจจะเป็นโรคติดการพนัน โรคทางจิตเวชเหมือนกับการติดสารเสพติด ส่งผลกระทบถึงครอบครัว ชุมชนและสังคม คนติดการพนันหนึ่งคน ทำให้เกิดปัญหากระทบต่อคนใกล้ชิด สิบถึงสิบเจ็ด คน สสส ขับเคลื่อนลดปัญหาการพนันมาตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม เชื่อมโยงกับทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความตระหนัก สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้แบบเท่าทัน ผลักดันให้เกิดกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันในเด็กและเยาวชน รวมถึงพัฒนาและผลักดันการขับเคลื่อนข้อเสนอนโยบายและมาตรการต่างๆ เพื่อให้เกิดกลไกการควบคุม ป้องกัน ลดปัญหาที่เกิดจากการพนัน นายแพทย์พงเทพกล่าว รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นวลน้อยตีรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน อดีตอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬากล่าวว่า สถานการณ์พนันในสังคมไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาสังคมและธุรกิจ เก็บข้อมูลประชากรอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปใน ยี่สิบสี่ จังหวัด ระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตัวอย่าง พบว่าคนไทย เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีบุคคลรอบตัวเล่นการพนัน โดย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเด็ก และ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเยาวชน พบเห็นบุคคลรอบตัวเล่นการพนัน มีผลทำให้รู้สึกอยากเล่นพนันในระดับมากถึงมากที่สุด ที่น่าเป็นห่วงคือมีคนไทยมากถึง หกสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่ล้านห้าแสนคนที่เล่นการพนัน ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบเด็กอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี เล่นพนันทะลุหลักล้าน คือมีมากถึง หนึ่งล้านหกหมื่น คน เพิ่มขึ้นจาก สองแสนสามหมื่น คน เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพบเยาวชนอายุระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปี เล่นการพนันถึง สามล้านเก้าแสน คน ผู้สูงวัยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เล่นการพนัน สี่ล้านสี่แสน คน ทั้งสองกลุ่ม จำนวนคนเล่นการพนันสูงกว่าปี หกสี่ กลุ่มละประมาณ สี่แสน คน ด้านผลกระทบ เจ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่น คน ระบุว่า ตนเองได้รับผลกระทบจากการพนัน เช่น ขาดเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ขายทรัพย์สินหรือสิ่งมีค่าเพื่อเล่นพนันหรือใช้หนี้ มีปัญหาความเครียด เสียสุขภาพจิต เสียเวลาทำงาน การเรียนสุขภาพทรุดโทรม มีปากเสียงทะเลาะกับคนในครอบครัว ต้องโกหกปิดบังผู้อื่นเรื่องการเล่นการพนัน เสียเพื่อน ญาติครอบครัว และคนเล่นการพนันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความเสี่ยงสูงจะเป็นนักพนันที่เป็นปัญหากว่า หก ล้านคน ซึ่งควรเข้ารับบริการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต แต่สังคมไทยยังมีไม่มากพอ ดอกเตอร์นวลน้อยกล่าว นอกจากนั้นผลสำรวจยังพบอีกว่าคนไทยมากกว่าครึ่งไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มการพนันถูกกฎหมาย ทั้งพนันทายผลฟุตบอล บ่อนคาสิโน และพนันออนไลน์ เพราะจะให้มีคนเล่นพนันเพิ่มขึ้น โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐพล จิตติรัตน์ คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวในเวทีประเทศไทยยุคหลังคาสิโน ปัญหาและความท้าทายว่า ร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร มีประเด็นทางกฎหมายที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ ตั้งแต่ความไม่ครอบคลุมเรื่องบทนิยาม การควบคุมอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจคาสิโน การจัดเก็บภาษี การบริหารรายได้จากธุรกิจคาสิโน และมาตรการในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการพนัน ตามด้วยการขยายความสัมพันธ์ระหว่างอาชญากรรมและธุรกิจคาสิโน ซึ่งนอกจากการพนันจะเป็นอาชญากรรมประเภทอาชญากรรมไร้เหยื่อแล้ว การพนันยังเป็นบ่อกเกิดของอาชญากรรมประเภทอื่นๆ ทั้งธุรกิจคาสิโนยังเป็นธุรกิจที่มักถูกใช้เป็นเครื่องมือของการฟอกเงิน คาสิโนมักถูกใช้เป็นสถานที่ฟอกเงิน ด้วยเหตุที่อาชญากรมีความสะดวกต่อการเข้าถึงบ่อนคาสิโน รวมถึงสามารถนำเงินที่ผิดกฎหมายมาเล่นในบ่อน ทำให้ที่มาของเงินเปลี่ยนแปลงไปได้ง่าย และคาสิโนหลายแห่งไม่ได้เคร่งครัดต่อการควบคุม ถ้ารัฐหละหลวมด้านการป้องกันและการปราบปรามการฟอกเงิน จะทำให้เกิดผลกระทบตามมา อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับความผิดมูลฐานจะมีปริมาณมากขึ้น ประเทศไทยจะกลายเป็นแหล่งกบดานขององค์กรอาชญากรรม โดยเฉพาะองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและ เอฟ เอ ที เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มีหน้าที่ในการให้คำแนะนำและการประเมินมาตรฐานด้านการป้องกันและการปราบปรามการฟอกเงิน อาจประเมินคะแนนของประเทศไทยในระดับที่ต่ำกว่าค่ามาตรฐาน ส่งผลให้ถูกใส่ในรายชื่อ Grey List ซึ่งการอยู่ใน Grey List นั้นจะส่งผลกระทบต่อการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ เพราะทำให้กลายเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงด้านการฟอกเงิน เวลามีการโอนเงินไปยังประเทศอื่น เงินนั้นจะต้องถูกตรวจสอบก่อน ภาคเอกชนในประเทศอื่นๆก็จะไม่กล้าค้าขายด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพงศ์กล่าว